ยามเช้าค่ะเพื่อนๆ กาแฟค่ะ
วันนี้เอ๊ะมาซื้อของหลายอย่าง หิวกาแฟค่ะ แล้วก็ต้องรีบด้วยค่ะ ก็เลยเดินหาซื้อขนมได้เป็นขนมอันนี้นะคะ ก็มากินโชว์ให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็เป็นคนที่ทานอะไรง่ายนะคะ แต่ร้านขนมนี้กินเป็นประจำค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะไปซื้อของแล้วค่ะ แล้วก็เดินกลับบ้าน มีงานรออยู่ที่บ้านอีกเยอะ งานสร้างรายได้จาก Facebook นี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวพอกินขนมหมดอันกาแฟหมดแก้วก็ไปแล้วล่ะค่ะ ไปทำงานต่อนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปยาวค่ะ เดี๋ยวชมกันต่อไปเลยนะคะ ก็รีบทานขนมให้หมดอันเลย แล้วก็จะได้เดินกลับบ้านค่ะ ระหว่างเดินกลับบ้านก็เจอข้าวของน่าซื้อมากเลยค่ะ เพราะว่าราคาถูกค่ะ เอ๊ะก็มาซื้อเป็นประจำค่ะ เช้านี้เอ๊ะอยู่ที่ตลาดหนองม่วง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรีนะคะ นี่ก็กำลังเดินตลาดสดวันศุกร์ยามเช้าค่ะ ก็จะเป็นตลาดนัดนะคะ มีข้าวของขายแถมราคาถูกด้วยนะคะ มีของจิปาถะเลยค่ะ แต่วันนี้เอ๊ะตั้งใจมาซื้อปากกาแล้วก็สมุดค่ะ เพื่อที่จะไปจดบันทึก เวลาเอ๊ะทำงาน Facebook นี้แหละค่ะ ต้องใช้ปากกาหลายแท่งเลยต่อเดือนนะคะ เอ๊ะจะใช้จดเวลาที่มีอะไรสำคัญ เอ๊ะก็จะจดไว้ในสมุดค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยมาเลือกหาปากกาค่ะ ราคาถูกมากนะคะ 5 บาทเองค่ะ จากนั้นก็เดินกลับไปทางบ้านที่พักอาศัยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ บ้านเอ๊ะไม่มีไร่ไม่มีนานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ มันก็ต้องถ่ายภาพชีวิตประจำวันของแต่ละวันนะคะ ว่าเอ๊ะทำอะไรบ้าง ก็เช้าก็ต้องออกมาซื้ออาหารรับประทานค่ะ แล้วก็เจอภาพอะไรที่สนใจก็จะเก็บไว้มาทำคลิปเรียว คลิปสตรีมนะคะ ทำได้ทุกอย่างเลย แม้กระทั่งภาพนิ่งนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศตลาดนัดยามเช้า ใครสนใจผ่านมาก็แวะมาซื้อของกันได้เลยนะคะ มีทุกนัดเช้าวันศุกร์ค่ะ ราคาถูกนะคะ เสื้อผ้ามือสองก็มีเยอะแยะ ส่วนนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของโทรศัพท์มือถือนะคะ ประเภทฝาครอบอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ